พรรคประชาธิปัตย์นะเสือปืนไวเลย ประชาธิปัตย์ล่อนแถลงการเรียกร้องนายกอนุทินเอกนิติแจงภาพร่วมเฟรมสัมพันธ์เบนสมิธนะแล้วก็ พร้อมจี้ปลดอดีตที่ปรึกษากฎหมายพ้นรัฐบาลเพื่อความโปร่งใสนะอันนี้เผยแพร่ในเพจ เฟซบุ๊ก อย่างเป็นทางการของพรรคประชาธิปัตย์เลยนะครับเป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการ โดยในสาระของแถลงการฉบับนี้นะครับเขาก็อ้างถึงภาพที่ปรากฏขึ้นเนี่ยนะครับที่มีนายอนุทินนายเอกนิตินะและนายเบนสมิธหรือว่านายเบนจามินเมาเออร์ เบอร์เกอร์ นะ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการ มีชื่ออยู่ในร่างกฎหมายของสหรัฐอเมริกาที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามเครือข่ายสแกมเมอร์ระดับนานาชาติ แถลงการของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยบอกว่าแม้ว่าความสัมพันธ์ในภาพถ่าย นะ จะไม่ใช่สิ่งที่ชี้ถึงความผิดโดยทันที แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ประชาชนจะเกิดข้อสงสัยและอาจรู้สึกไม่สบายใจได้โดยเฉพาะเมื่อรัฐบาลเป็นผู้ที่รับผิดชอบโดยตรงในการปราบปรามกระบวนการสแกมเมอร์ ประชาธิปัตย์เรียกร้องให้นายอนุทินและนายเอกนิติออกมาชี้แจงที่มาของภาพดังกล่าว พร้อมอธิบายว่าความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองท่านกับนายเบนสมิธมีลักษณะเป็นอย่างไร